สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่สายตรวจระวังภัยคืนวันที่ 2 ตุลาคมพุทธศักราช 2556 นะครับ คืนนี้อยู่กับคุณเสกชัยศิริบุญและผมสุชาติมั่นรักคงครับ สวัสดีครับคุณเสกชัยครับ
สวัสดีครับคุณสุชาติสวัสดีครับท่านผู้ชมสายตรวจระวังภัยก็มีภัยต่างๆที่จะมาเตือนท่านผู้ชมนะครับรวมถึงคดีอาชญากรรมที่เกิดขึ้นในรอบวันนี้แต่ว่านอกจากคดีอาชญากรรมแล้วคุณสุชาติท่านผู้ชมครับก็ยังมีข่าวคราวที่ต้องการความช่วยเหลือจากพี่น้องประชาชนหรือว่าท่านผู้ชมที่ชมรายการสายตรวจระวังภัยนะครับผู้ใจบุ
ครับ ครับ ครับ
ญที่มาช่วยกันบริจาคเงินรักษา
ครับ
คุณสมชายครอบครัวของคุณสมชายลุงทองซึ่งเป็นผู้พิการทางสายตานะครับที่อยู่ทางจังหวัดเชียงใหม่นะครับแล้วก็อยู่กันอย่างลำบากคุณสุชาติ
ครับ ครับพ่อแม่3คนนะฮะลูกอายุ 18 ปีนะครับตาบอดทั้งสองข้างคุณพ่อป่วยเป็นโรคมะเร็ง
ครับ
แม่เป็นไทรอยด์นะครับไม่มีแรงวันนี้ไปร้องขอความช่วยเหลือจากผู้สื่อข่าว Komchadluek tv ที่จังหวัดเชียงใหม่บอกให้ช่วยเป็นสื่อกลางนะครับในการช่วยเหลือหน่อยเพราะว่าลูกชายอายุ
ครับ
18 ปีเนี่ยบอกว่าตาบอดมาตั้งแต่อายุ 6 ขวบนะครับเป็นไข้ขึ้นสมองแล้ว
ครับ
มันก็เข้าไปทางเส้นประสาท
ครับ
เลยทำให้ตามองไม่เห็นนะครับนี่ภาพ
เดี๋ยวบัญชีถ้าหากว่าท่านผู้ชมจากโอนเงินไปช่วยเหลือครอบครัวนี้นะครับเดี๋ยวทางทีมงานจะขึ้นนะครับบัญชีของนายสมชายรุงทรนะครับ
ฮะ ครับ
ของธนาคารกรุงไทยออมสาขาออมทรัพย์นะครับธนาคารกรุงไทยออมทรัพย์นะครับหมายเลขบัญชีนะครับ 515018890 5 สาขาแม่ริมนะครับธนาคารกรุงไทยสาขาแม่ริมอย่างที่ขึ้นหน้าจอนะครับ
ครับอยู่กันด้วยความยากลำบากนะสาพ่อแม่ลูกนะครับความเป็นอยู่อย่างไรต้องสอบถามกับคุณสมชายลุงทรนะครับสวัสดีครับคุณสมชายครับ
สวัสดีครับคุณสุชาติคุณชัยครับผม
ครับ
ครับเป็นไงฮะคุณสมชายอายุ 18 ปีแล้วนะครับ
ครับผมอายุ 18 ปีแล้วครับผม
ครับสายตา ตามองไม่เห็นมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่นะครับ
ตั้งแต่อายุ6 ขวบอะครับผม
ครับ
อ๋อเป็นอะไรครับ
หมอบอกเป็นไข้ขึ้นสมองโดยเข้ามาเส้นประสาทตาโดยตาโดยเสียแบบเนี้ยครับผม
อ๋อต้องแล้วต้องรักษายังไงฮะ
ครับ
หมอบอกว่าต้องหยอดยาไปเรื่อยๆก่อนเพราะว่า เปลี่ยนกระจกตาตอนนี้ยังไม่ได้เพราะว่าเปลี่ยนกระจกตาก็ มันจะเจ็บตัวเปล่าๆแบบเนี้ยครับผมต้องหยอดยาไปเรื่อยๆก่อน
ครับ
ครับ
พอแบบเนี้ยครับผม
คือหยอดตาเพื่อให้เป็นเพื่ออะไรฮะ
เพื่อให้ ให้มันดีอะครับเพราะว่ามันถ้าไม่ได้หยอดก็มันจะปวดมันจะปวดมากๆเลยครับผม
ครับ
คือหยอดตาเนี่ยเพื่อให้น้ำตาลมันหล่อลื่นลักษณะแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมน้ำตามันหล่อลื่นนะครับผม
แล้วคุณหมอบอกว่าต้องหยอดไปจนถึงเมื่อไหร่แล้วโอกาสที่จะมองเห็นมีไหมฮะ
ครับต้องหยอดยาไปเรื่อยๆเพราะว่า ให้ภาพข้างในมันดีขึ้นมาค่อยเปลี่ยนกระจกตาให้แบบนี้ครับผม
ครับแล้วใช้เวลานานไหมฮะคุณหมอบอกไหมครับ
ครับ
คุณหมอก็บอกว่าต้องใช้เวลานานหน่อยแบบนี้ครับผมเพราะว่ามันไข้ขึ้นสมองเลย หาเส้นประสาทตาเลยเยอะแล้วมันก็ต้องหยอดยา ทางอากาศไปเรื่อยๆก่อน เดี๋ยวถ้าว่ารักษาได้ตอนไหนหมอค่อยบอกตอนนั้นแบบนี้ครับผม
คือหยอดตามาตั้งแต่6
ครับ
ขวบจนนี้ผ่านมาแล้ว12 ปีใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วโอกาสถ้าสมมุติเราหยอดยาไปแบบนี้โอกาสที่จะกลับมามองเห็นมีไหมฮะ
มีครับผม
แล้วต้องทำยังไงครับ
หมอบอกว่าต้องเปลี่ยนกระจกตาแบบนี้ครับผม
แล้วค่าใช้จ่ายอีกเท่าไหร่ครับ
ค่าใช้จ่ายก็ คงแพงมากๆอะครับผม
คือแพงมาก
ครับผม
แล้วรายได้ในครอบครัวละฮะแต่ละวัน
พอได้แต่ละวันก็เล็กๆน้อยๆอะครับผมพ่อกับแม่ก็ไป ทำงานรับจ้างทั่วไปอะครับทำงานรับจ้างทั่วไปก็ เก็บมาเล็กๆน้อยๆแบบเนี้ยครับผม
ครับถ้าผมมองสภาพนะฮะคุณสมชาย
ครับ
คน
ครับผม
ที่มีรายได้คนที่หาเงินเข้าครอบครัวเนี่ยมีใครบ้างฮะมีคุณพ่อ
ครับมีคุณพ่อครับคุณพ่อก็ป่วยเป็นโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองที่ลำคอด้วยครับผมไม่ค่อยมีแรงเท่าใด
โอ้โห
อืม
แบบเนี้ยครับผม
ครับ แล้วไปทำงานรับจ้างได้วันละเท่าไหร่ครับ
ไอ้วันรับจ้างก็ได้วันละ200แบบเนี้ยครับ200กว่าครับผม
ประมาณ200 กว่าบาท
ครับผม
แล้วแม่ล่ะครับ
คุณแม่ก็ แบบ150บางครั้งก็200ถ้าว่างานหนักก็200ถ้าว่างานไม่หนักก็150แบบเนี้ยครับผม
เบ็ดเสร็จแล้วแต่ละวันเนี่ยก็คือมีคุณพ่อกับคุณแม่หารายได้เข้าบ้านเนี่ยสูงสุดไม่เกิน500 บาทถูกไหมฮะ
ครับผมถูกแล้วครับผม
แล้วคุณสมชายทำอะไรไม่ได้เลย
ครับผม
ครับมาหาแล้วอยู่ที่ไหนฮะบ้านตัวเองหรือบ้านเช่าอะครับ
วันเช่าครับเช่าหอเพิ่นอยู่อะครับพอดีไม่มีบ้านนะครับผม
อ๋อคือเช่าบ้านเขาอยู่ใช่ไหมฮะเดือนละ
ครับผม
เท่าไหร่นะครับ
อะไรนะครับ
เดือนละเท่าไหร่ครับ
อ๋อเดือน ละ พันกว่าครับ1,200 บาทนะครับผม
พออยู่ได้ไหมฮะสามพ่อแม่ลูก
ก็มันก็ลำบากอะครับก็อยู่ลำบากอะครับพอดีบางครั้งก็เลยผ่อนเอาอะครับยังดีเจ้าของเพื่อนยังใจดียังใจบุญที่ช่วยเมตตาผ่อนให้แบบเนี้ยครับผม
ครับแล้วคุณสมชายต้องไปหาหมอเดือนละกี่ครั้งครับ
ก็ สามเดือนหนึ่งครั้งอะครับผม
3 เดือนหนึ่งครั้งค่าใช้จ่ายแล้วครับ
ค่าใช้จ่ายก็แพงมากอะครับผมเพราะว่ายามัน บอกว่ายามันออกมาจากข้างนอกเนี่ยครับมาจากข้างนอกแล้วก็เลยยาแพงมากอะครับผม
คือ ครับ3 เดือนหนึ่งครั้งค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็แพงอยู่ครับคงมัน1,800นู้นนะครับผมเพราะว่า
1,800ตีซะว่า2,000นะฮะ
ครับผม2,000 บางครั้งก็2,000กว่า
อืม ครับครับ
2,800แบบเนี้ยครับผมแล้วแต่หมอให้ยามาเยอะไม่เยอะครับผม
อืมคือแต่ละวันคุณแม่ก็ต้องเฝ้าดูคุณสมชายด้วยอะไรด้วยต้องการความช่วยเหลืออะไรครับ
ผมก็ต้องการความช่วยเหลือว่าขอให้ทุกๆคน คุณปู่คุณย่าคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาทุกๆคนนะ ช่วยเมตตาช่วยเหลือผมให้ผมนะ ให้ผมได้มองเห็นอีกครั้งหนึ่งคือว่าผมได้อยู่ในโลกมืดมานานแล้ว ผมก็อยากได้เห็นโลกสว่างก็ขอให้ทุกๆคน ขอเมตตาช่วยเหลือผมให้ผมได้ มาตอบแทนพระคุณพ่อกับแม่อีกครั้งหนึ่งแบบนี้ครับผมทุกวันนี้ก็ผมก็เครียดมากๆอะครับผม
ครับ ครับครับครับ
ครับแล้วคุณพ่อล่ะ
ผมก็ขอเมตตา
คุณสมชายแล้วคุณพ่อที่ป่วยเป็นมะเร็งตอนนี้คือได้รักษาตัวหรือเปล่าครับ
ครับผมได้รักษาตัวเช่นกันนะครับผม
อืมแต่การทำงานอาจจะลดน้อยลงนะคือไม่สบายด้วยคุณแม่ก็ไม่ค่อยแข็งแรงด้วยใช่ไหมครับ
อืม
ครับผม
อืมก็คืออยากจะทางคุณหมอเองก็บอกว่าถ้าวิธีการรักษาจะให้มองเห็นเนี่ยต้องเปลี่ยนอะไรนะครับ
ครับ
เปลี่ยนกระจกตาครับผม
กระจกตานี้ได้ถามสอบถามคุณหมอไหมครับว่าค่าใช้จ่ายประมาณสักเท่าไหร่
เพราะว่ามัน หลักแสนรุ่นเนี่ยครับหลักแสนกว่าอย่างเนี้ยครับผมหมอบอกแบบนั้นแต่ว่า ผมก็กับพ่อกับแม่ก็ไม่มีตังค์อะครับไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะครับผม
ได้ไปขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานไหนบ้างไหมฮะ
ก็ บางครั้งก็ ขอไปอะครับแต่ว่าไม่มีใคร หน่วยงานไหนมาเมตตาช่วยเหลือแบบนี้ครับผมก็ขอ ถ้าว่า หน่วยงานได้รับฟังก็ผมก็ขอให้เมตตาช่วยเหลือผมด้วยอะครับผม
ครับได้ที่ผ่านมานี่ได้ขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานไหนบ้างครับ
ก็ทุกที่ผ่านมาครับ ทุกผ่านมาก็ขอที่ ตรง หน่วยงานก็ที่ผ่านมาผมก็ขอไปอะครับขอไปแล้วก็ มา ไม่เห็นว่ายังไงเลยครับผมเงียบสนิทเลยครับผม
เอานะฮะเดี๋ยวทีมงานจะขึ้น เบอร์หมายเลขบัญชีเอาไว้นะสำหรับท่านผู้ชมหลายๆท่านที่
ครับผม ครับผม
อยากจะให้ความช่วยเหลือครอบครัวของคนสมชาย
ครับ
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 ผม เข้าวางหูเลยนะครับเดี๋ยวผมขออวยพรให้ทุกๆคนที่ โดนผู้ประสบภัยน้ำท่วมขอให้มีความสุขความเจริญก็ขอให้ผ่านอุปสรรคครั้งนี้ไป ให้ ไม่ว่าคนปู่คนย่าคนน้าคนอาคุณลุงคุณป้าคนพี่คนน้องทั้งหลายก็ขอให้มีกำลังใจผมก็ขอมีกำลังใจที่มอบให้ทุกๆคนเช่นกันนะครับผม
ครับ ครับคุณสมชาย
ครับ
ก็ขอ
ครับผม
ครับผม
คุณสมชายครับผมทวนหมายเลขบัญชีนิดนึงนะฮะ
ครับผม
หมายเลขบัญชีคุณสมชายพอจะจำได้ใช่ไหมครับ
จำได้ครับผม
หมายเลขบัญชี 515-0-1 8890-5 ถูกไหมฮะ
ถูกครับผม
ครับธนาคารกรุงไทยออมทรัพย์สาขาแม่ริมนะฮะ
ครับผม
ครับเอาละขอบคุณมากเอาใจช่วยนะครับ
ครับผมขอขอบคุณทุกๆคนมากๆนะครับขอบคุณพี่นักข่าวทุกๆคนมากๆนะครับผม
ครับครับเอาใจช่วยนะฮะเอาใจช่วยแข็งแรงนะครับ
ครับ
ครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับ ก็
คุณสมชายรุงพรนะครับเห็นสภาพแล้วท่านผู้ชมเขาหดหู่พอสมควรลูกชายอายุ18ปีพิการสายตาคือมองไม่เห็นมาตั้งแต่6ขวบ
ครับ
เป็นไข้ขึ้นสมองแล้วไปเข้าสู่เส้นประสาทตา คุณพ่อเป็นมะเร็ง
คุณแม่ก็ไม่ค่อยแข็งแรงด้วยนะคุณสุชาติแล้วก็มีรายได้วันหนึ่งก็ไม่ถึง500นะครับ
คุณแม่ โอ้ ครับ
ซึ่งท่านผู้ชมที่ชมรายการสายตรวจระวังภัยก็สามารถที่จะโอนเงินช่วยเหลือครอบครัวของคุณสมชายรุงทรได้นะครับที่หมายเลขบัญชี 5150188 905 ธนาคารกรุงไทยสาขาแม่ริมครับอย่างที่ขึ้นหน้าจอครับ
ครับ ครับผู้สื่อข่าว Komchadluek tv จังหวัดเชียงใหม่เรา
เดี๋ยวทางทีมงานจะขึ้นหน้าจอตลอดรายการเลยไหมคุณสุชาติ
ข่าวขึ้นตลอดเลยนะอย่างน้อยๆช่วยครอบครัวน้องเขาหน่อย
<laughs> เผื่อท่านผู้ชมที่มาชมหลังจากนี้
นะครับ
ต้องการโอนเงินช่วยเหลือก็สามารถโอนเงินไปช่วยเหลือได้นะครับ
ครับสำหรับท่านผู้ชมบอกเมื่อสักครู่นี้เห็นเฉพาะภาพความเป็นอยู่แล้วชีวิตของน้องเขานะฮะแต่ว่าไปตรวจสอบรายจ่ายทั้งหมดของโดยเฉพาะคุณแม่นะครับเป็นโรคต่อมไทรอยด์นะฮะมีค่าใช้จ่ายที่ผ่านมาคุณเสกชัยฮะ
ครับ
15,000 บาทไม่มีเงินจ่ายแต่ว่าต้องชมเชยนะฮะโรงพยาบาลนครพิงค์จังหวัดเชียงใหม่ให้ผ่อนจ่ายเดือนละ200
ครับ
บาทส่วนน้องสมชายนะครับที่ไปรักษาแต่ละครั้งเดือนหนึ่งเนี่ย3 เดือนครั้งนะครับก็จะมีค่าใช้จ่าย 2,800 บาทในส่วนของคุณณรงค์อันนี้ยังพอไหวคุณเสกชัยถึงแม้ว่าจะเป็นโรคมะเร็งก็ตามนะฮะแต่ว่ายังพอทำงานได้สวันละประมาณ250 บาท
ครับ
โอ้โหชีวิตเราคนเรานี่มันเกิดเลือกเกิดไม่ได้จริงๆเห็นแล้วสงสารนะอายุ18 ปีอยากเห็นนะอยากมองเห็นได้นะครับแต่ว่าถ้าหากว่าไปเปลี่ยนกระจกตานะฮะก็จะมีค่าใช้จ่ายเนี่ยหลักแสนบาทเอาท่านผู้ชมนะหลายๆท่านที่อยากทำบุญอันนี้ผมเชื่อว่าบังเกิดผลนะครับ
ครับ อย่างน้อยน้อง
จำ หมายเลขบัญชีไม่ได้นะฮะโทรมาสอบถามที่โต๊ะข่าวอาชญากรรมนะครับ023383636ถึง7นะครับเดี๋ยวขึ้นเบอร์ไว้หน้าจอทั้งเบอร์โทรศัพท์ที่หน้าจอแล้วก็หมายเลขบัญชีของน้องสมชายและครอบครัวเขาด้วยนะฮะ
ครับ
ครับ
ก็โทรมาสอบถามได้นะครับนั่นเป็นเรื่องที่ท่านผู้ชมก็สามารถช่วยเหลือกันได้นะครับมีเล็กมีน้อยก็โอนไปช่วยน้องเขาได้ถึงอย่างน้อยว่าน้องเขายังผ่าตัดตามไม่ได้แต่ว่าเงินส่วนหนึ่งที่โอนเข้าไปก็สามารถที่จะช่วยเหลือครอบครัวของน้องสมชายได้นะคุณสุชาตินะค่าใช้จ่ายค่ายาของครอบครัวค่ากินต่างๆในแต่ละวันด้วยนะครับ
ครับ ครับอันนี้ยัง ครับเลือกเกิดไม่ได้จริงๆฮะท่านผู้ชมช่วยเหลือกันไปนะสังคมไทยเราก็ต้องอยู่ด้วยการช่วยเหลือนะฮะคุณเอามาติดตามความคืบหน้านะครับคดีที่นายไพรัตน์วิเศษฤทธิ์อายุ
ครับ
28 ปีนะครับชาวจังหวัดจันทบุรีเป็นรปภ.นะครับเข้าไปทำร้าย
ครับ
เจ้าของบ้านที่เปิดร้านกาแฟอยู่นะฮะแล้วก็หลบหนีไปล่าสุดจับกลุ่มได้แล้วนะครับ
ครับ
ติดตามรายงานกับคุณวัชราตาคำครับ
ตำรวจสภ.เมืองสมุทรปราการจับกลุ่มนายไพรัตน์วิเศษฤทธิ์หลังก่อเหตุใช้มีดจี้ชิงทรัพย์เป็นรถยนต์1คันกระเป๋าเงินภายในมีบัตร ATM บัตรเครดิตโทรศัพท์มือถือและสร้อยคอทองคำพร้อมทำร้ายร่างกายนางสาวรัตนาพรสุขบันเทิงเจ้าของบ้านได้รับบาดเจ็บเมื่อ 29 กันยายนที่ผ่านมาในพื้นที่ตำบลแพร่กษาจังหวัดสมุทรปราการโดยคนร้ายทำทีเข้าไปในบ้านขอซื้อกาแฟจากผู้เสียหายและอาศัยจังหวะที่ผู้เสียหายเผลอลงมือก่อเหตุ
คนร้ายคนคดีนี้นะครับ ก็เพิ่งพ้นโทษคดียาเสพติดมานะครับ ก็ไม่น่ารับเข้ามาเป็นเจ้าหน้าที่รปภ.เลยนะครับเนี่ยก็ไม่ทราบว่าทางบริษัทรปภ.เนี่ยตรวจสอบขนาดไหน
การจับกุมครั้งนี้ตำรวจชุดสืบสวนได้ประสานข้อมูลกับบริษัทรักษาความปลอดภัยทราบว่านายไพรัตน์หลังก่อเหตุได้หลบหนีไปตรวจสอบประวัติพบว่าเคยถูกต้องโทษคดีลักทรัพย์และคดีครอบครองยาเสพติดเมื่อปี 2555 หลังพ้นโทษได้มาก่อเหตุอีกจนเจ้าหน้าที่สามารถจับกุมตัวได้ที่ตำบลเวียงอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา